ขณะนี้เราอยู่บนเครื่องนะครับในสายการบินไทยนะครับวันนี้ จะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวกันที่ประเทศญี่ปุ่น เดินทางจากสนามสนามบินสุวรรณภูมินะฮะจุดหมายปลายทางก็คือสนามบินนาริตะ ก่อนเดินทางก็เก็บบรรยากาศบนเครื่องบินสายการบินไทยนะฮะให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เราก็เดินทางมาถึงสนามบินนาริตะเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็น คณะเพื่อนๆผู้ร่วมเดินทางในทริปนี้นะครับ
เรื่อยๆค่ะ จะมีจุดถ่ายรูปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตอนเจอกันเราก็จะกลับมาเจอกันที่รถเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะ หลังจากที่เราไปขอพรเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปที่ร้านอาหารใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้น ก่อนขึ้นรถนะคะรบกวนทุกท่านเข้าห้องน้ำเนาะอย่าลืมเข้าห้องน้ำมาด้วยนะคะ ห้องน้ำที่นี่จะมีอยู่สองจุดค่ะ จุดแรกนะคะคือตรงที่เราลงรถเลย พอลงรถปุ๊บท่านจะเจอห้องน้ำอยู่ นะคะ บริเวณด้านนอกกับอีกจุดหนึ่งค่ะ ตอนที่เราเดินเข้าไปด้านในนะคะ ตรงสแตนที่มีที่เราจะถ่ายรูปรวมกันนะคะ ทางด้านเดินเข้าไปปุ๊บผ่านประตูทางเข้าเข้าไปปุ๊บจะอยู่ขวามือค่ะนะคะ จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งจุดนะคะ จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งจุดนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนขึ้นรถเนาะก่อนออกมาจากข้างนอกก่อนออกก่อนออกมาขึ้นรถนะคะ อย่าลืมเข้าห้องน้ำมานะคะ เพราะหลังจากนั้นเดินทางอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มค่ะ น่าจะอีกประมาณสิบนาทีนะคะสิบนาทีเราน่าจะถึงพอดีพอดีเนาะนะคะ
ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับเขาเรียกว่าพระใหญ่อุชิคุนะฮะผมเก็บภาพในขณะที่รถบัสเนี่ยกำลังเข้าจอดในลานจอดนะครับถ้ามองขึ้นไปเนี่ยจะเหมือนพระหลวงพ่อใหญ่เนี่ยท่านลอยได้จริงๆนะครับ แล้วผมก็มาเจออีกมุมหนึ่งนะฮะก็คือทางเข้านั่นเองนะครับซึ่งมองเนี่ยเหมือนพระท่านลอยเหนือหมู่บ้านจริงๆนะครับ เราก็เดินเข้ามาภายในบริเวณพระใหญ่อุชิคุนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะแหมจะบอกว่าคนญี่ปุ่นเขาก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเนาะ ก็มาล้างหน้าล้างตาล้างมือนะฮะพร้อมกับดื่มกินได้เลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปในชมองค์พระใหญ่ด้านในนะครับ
มือซ้ายล้างมือขวามือขวาล้างมือซ้ายนะครับ น้ำเย็นมากนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ก็น่าจะประมาณ
นะฮะคนไทยเราก็ขอทุกเรื่องนะฮะที่เจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไม่ถึงอยู่หลัก
พอเราเดินทางมาเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะคณะทัวร์ไทยของเราก็ขอให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะฮะ
ไม่ถึงสิบองศานะครับ อันนี้ก็เป็น
ล้างในเรื่องของ
ประเพณีความเชื่อ
โชคร้ายออกไปให้หมดแล้วกันนะครับ
ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ในแบบฉบับของ พี่น้องชาวพุทธศาสนานะครับ
ตรงจุดนี้นะครับก็เรียกว่าซุ้มประตูวัดนั่นเองนะครับ หรือเรียกว่าทางเข้าวัดนะฮะซุ้มประตูวัดแบบญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พระใหญ่อุชิคุไดบุสึนะครับเป็นพระพุทธรูปปางยืนที่สูงที่สุดของประเทศญี่ปุ่นนะฮะและก็เคยเป็นรูปปั้นที่สูงที่สุดในโลกนะที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือบันทึกสถิติโลก Guinness Book นะครับ เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จากความสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะฮะทำให้สามารถมองเห็นได้ตั้งแต่ใจกลางเมืองโตเกียวกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ไฮไลท์ของที่นี่มิได้มีเพียงที่สักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังสามารถเข้าไปยังบริเวณภายในรูปปั้น และขึ้นไปยังจุดที่เป็นหอสังเกตการณ์ในระดับความสูงที่ แปดสิบห้า เมตร ซึ่งจะอยู่ตรงส่วนหน้าอกของพระพุทธรูปเป็นจุดที่สามารถมองเห็นวิวในมุมด้านกว้างได้ทั้งหมด บนชั้นนี้นะครับยังมีกระจกและช่องหน้าต่างอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ด้านและสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิได้จากตรงนี้อีกด้วยนะครับ พระใหญ่แห่งอิราบากินะฮะใช้เวลาในการสร้างยาวนานถึง สิบ ปีนะครับ สร้างเสร็จเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะฮะความสูงจากฐาน ยี่สิบ เมตรนะฮะความสูงของรูปปั้น หนึ่งร้อย เมตร หล่อขึ้นด้วยทองสำริดนะครับภายในพระพุทธรูปนะฮะสามารถเข้าชมได้ทั้งหมด ห้า ชั้นนะฮะโดยแต่ละชั้นจะมีการจัดแสดงที่แตกต่างกันออกไปนะครับบริเวณชั้นที่สี่นะจะมีการขายของที่ระลึกที่เกี่ยวกับพระพุทธรูปไดบุสึนะครับ ในอดีตนะฮะที่แห่งนี้เคยเป็นสุสานนะฮะก่อนจะถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ก่อตั้งโดยพระสงฆ์ชินรันนะครับพระกลุ่มนิกายมหายานที่ต้องการเผยแผ่พุทธศาสนาในทุกๆปีวันที่ สิบห้า สิงหาคมจะมีการจัดงานพิธีการทางศาสนาเรียกว่า มัตโทเอะนะฮะเทศกาลดอกไม้ไฟ มีการจุดดอกไม้ไฟเพื่อสักการะ และการจุดโคมไฟหลายร้อยดวงทั่วงานนะฮะถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่ควรพลาดนะครับ หลังจากที่เราเที่ยวกันจนเหน็ดเหนื่อยแล้วนะครับเราก็มารับประทานอาหารซึ่งเป็นเมนูยอดนิยมของคนญี่ปุ่นนะครับเขาเรียกว่าทงคัตสึนะครับ ทงคัตสึนะครับหรือว่าหมูชุบแป้งทอด เป็นคำสมาสนะฮะของคำสองคำตามสไตล์ญี่ปุ่นก็คือทงที่แปลว่าหมูนะครับแล้วก็บวกกับคำว่าคัตสึนะฮะ ในภาษาอังกฤษเป็นชื่อเรียกอาหารเนื้อสัตว์ชุบแป้งทอดนะครับไข่และขนมปังแล้วนำมาทอดนะฮะจากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นๆ อาหารจานนี้เล่าขานกันมาว่าเป็นอาหารรากเหง้ามาจากอาหารคัสเลสสไตล์ยุโรปจานหนึ่งของประเทศอังกฤษที่เริ่มเข้าแทรกซึมมาสู่ประเทศญี่ปุ่นในสมัยเมจิประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แต่ก็ได้ปรับปรุงสูตรจนมีเอกลักษณ์ตามวิถีแห่งชาวแดนอาทิตย์อุทัยนะฮะ แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยราเมงร้อนๆอีกหนึ่งถ้วยเพื่อแก้ความหนาวนะฮะก็จบแล้วนะครับสำหรับการเที่ยวญี่ปุ่นในทริปนี้นะฮะขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมถูกอกถูกใจอย่างไรก็ฝากติดตามช่องไร่แตงทองมิวสิกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ